สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เจอกันสายๆแบบนี้ครับมีเรื่องราวที่จะมาฝากฝังกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวช่วงแรกของรายการวันนี้ก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับกับเรื่องเรื่องเรื่องราวของงานวิจัยซึ่ง พบว่าแรงงานในอุตสาหกรรมอาหารทะเลไทยเนี่ยค่าจ้าง ไม่พอกับรายจ่ายนะครับแล้วก็มีช่องว่างรายได้ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเกิดขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงษ์ผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงาน สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับในช่วง เจาะเศรษฐกิจครับส่วนอีกช่วงหนึ่งวันนี้วันศุกร์ท่านผู้ฟังครับก็จะพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับกรรมการธนาคารออมสินและอดีต กรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องของแนวโน้ม เอส เอ็ม อี ไทยในช่วงสี่เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วก็แนวทางในการช่วยเหลือน่าจะออกมาในทิศทางใดนะครับเดี๋ยวพูดคุยกันในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ เอ ที เอ็ม จากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับ ช่องทางแรกเป็น Facebook Live ครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านส่วนอีกช่องทางหนึ่งเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งคำตอบมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอด จี เอส บี Plus นะครับโดยอัตราดอกเบี้ยปีแรก จะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า นะครับวงเงินสินเชื่อสูงสุด สิบ ล้านบาทผ่อนชำระได้นานถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอด จี เอส บี Plus อัตราดอกเบี้ยปีแรกร้อยละ สามจุดเก้าเก้า นะครับวงเงินสินเชื่อ สิบ ล้านบาทผ่อนชำระได้นานถึง ยี่สิบห้า ปีด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอดชื่อว่า ที เอส บี Plus นะครับโดยวงเงินสินเชื่อของสินเชื่อดังกล่าวเนี่ยจะมีจำนวนเท่าไหร่นะครับวงเงินสินเชื่อจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่สิบเก้าสิงหาคมครับเป็นผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานครขอแสดงความยินดีกับคุณวัชระนิ่มนวลนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับได้จัดทำโครงการออมสินห่วงใยส่งกำลังใจให้สังคมนะครับเพื่อร่วมสู้ภัยโควิด สิบเก้า ด้วยการเปิดตัวเพจชื่อว่าออมสินห่วงใยศูนย์กลางความช่วยเหลือแห่งใหม่บนโลกโซเชียลโดยเพจออมสินห่วงใยพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือในสามด้านด้วยกันนะครับด้านที่หนึ่งก็คือด้านบริการไรเดอร์ออมสินห่วงใยซึ่งจะทำหน้าที่ในการจัดส่งยาเวชภัณฑ์หรือว่าสิ่งของยังชีพแล้วก็เป็นการส่งให้กับผู้ที่ติดเชื้อหรือว่าขอไปครับส่งให้กับผู้ที่ติดต่อทางเพจออมสินห่วงใยโดยตรงนะครับแล้วก็ ช่วยภารกิจของหน่วยงานหรือว่ากลุ่มจิตอาสาที่ขาดแคลนกำลังคนในการส่งของให้กับผู้ติดเชื้อด้วยนะครับ ความช่วยเหลือด้านที่สองครับคือการบริจาคอาหารทั้งอาหารปรุงสุกแล้วก็อาหารแห้งนะครับแล้วก็ความช่วยเหลือด้านที่สามเป็นการช่วยเหลือหน่วยงานพันธมิตรและกลุ่มจิตอาสาในการทำภารกิจเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนของแต่ละเครือข่ายตลอดจนสถานพยาบาลในพื้นที่ของธนาคารออมสินภาค ทั่วประเทศนะครับ ประชาชนและหน่วยงานต่างๆสามารถที่จะติดตามข้อมูลหรือว่าแจ้งรายละเอียดความช่วยเหลือที่ต้องการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับด้วยการกดไลค์และก็ติดตามเพจออมสินห่วงใยเพียงแค่คลิก Facebook slash จี เอส บี ไฟ โควิด นะครับหรือเข้าไปที่ Facebook และพิมพ์คำว่าออมสินห่วงใยเป็นภาษาไทยก็ได้เช่นกันนะครับเริ่มแล้วครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ เอาละครับท่านผู้ฟังครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงศ์ผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับเรื่องของแรงงานอาหารทะเลไทยเราค่าจ้างไม่พอตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ธีรพัฒน์ครับก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับสบายดีนะครับ
เจอกันนานนะครับเอ่อไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อาจารย์แต่ไม่เป็นไร
<laughs>
เรื่องของโควิดมันก็ไม่สบายตัวทีนี้
ใช่ใช่ครับ
ผมสงสัยอย่างนี้อาจารย์ คือเราจะคุยกันเรื่องอาหารทะเลไทยเนี่ยคำว่าแรงงานอาหารทะเลเนี่ยอาจารย์จะนิยาม รวมถึงอุตสาหกรรมอาหารทะเลด้วยหรือเปล่าอาจารย์ฮะหรือว่าเอาเฉพาะแรงงานในเรือประมงอย่างเดียวอาจารย์ครับ
ก็ไม่ใช่ครับถ้าเป็น process แล้วจะขึ้นจากเรือแล้วครับ ก็จะเป็นแรงงานในในส่วนที่ขึ้นจากเรือมาแล้วก็ผ่านกระบวนการของ
อ๋อขึ้นจากเรือแล้วครับ
ลงลงแล้วก็เข้าไปในโรงงานลงก็จะจัด
อ่า
แปรรูปเบื้องต้นแปรรูปเบื้องต้นเสร็จแล้วก็เอาเข้าโรงงาน
นั่นสิผม ผมก็สง
ครับ
ครับครับผมก็สงสัยทีแรกไงอาจารย์ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเอา เปรียบเทียบระหว่างค่าจ้างระหว่างแรงงานชายกับแรงงานหญิงเนี่ยเรือประมงมันไม่มีแรงงานหญิงไง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยสงสัย
แต่ว่า
อ่างั้นงั้นเชิญ
ในโรงงานแปรรูปมีเยอะครับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายครับ
กับเชิญอาจารย์ ใช่ใช่เป็นยังไงบ้างอาจารย์ผลการวิจัยที่เราศึกษาเนี่ยครับอาจารย์ครับ
ไอ้ผลที่ศึกษาเนี่ยมันก็ ไม่ได้มีอะไรที่เซอร์ไพรส์นะฮะหรือว่ามีอะไรที่
ครับ
ที่ที่คาดเดาไม่ได้นะฮะ เพราะมันก็ยืนยันความความเชื่อบางอย่างเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมยกตัวอย่างในเรื่องของค่าจ้างชายหญิงเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันมีลักษณะที่คนไทยด้วยกันเองเนี่ยก็ก็มีปัญหาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ
เพราะค่าจ้างผู้หญิงก็ไม่เท่าผู้ชายอยู่แล้วของไทยเราถ้าคนไทยก็อาจจะน้อยหน่อยแกประหว่างชายหญิงนะฮะแต่ก็เป็นมาโดยตลอดครับไม่ว่าจะเป็นแม้แต่ส่วนราชการถ้าเอาค่าจ้างมาเฉลี่ย
อ๋อเหรอฮะอ๋อ ครับครับ ครับ
ในภาพรวมนะฮะ
อืม
เพราะผู้หญิงก็จะขึ้นไม่ถึงระดับที่สูงเมื่อค่าเฉลี่ยเสร็จแล้วผู้หญิงก็สู้ผู้ชายไม่ได้นะเมื่อเอาค่าเฉลี่ยมาคุยกันนะฮะ เพราะว่าในในในกระบวนการทำงานมันมีตำแหน่งงานอยู่นะครับแต่สำหรับแรงงานต่างด้าวเนี่ยไม่มีตำแหน่งแตกงานแตกต่างกันมากนะ
อ๋อครับ ใช่ อืม
นะฮะมันกระเฉลี่ยมันก็เลยเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนว่า มันก็ค่อนข้างจะสูงไปนิดหนึ่งแม้แกปค่อนข้างจะใหญ่ไปนิดหนึ่งเพราะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปขณะที่คนไทย สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะไรทำนองนี้นะฮะก็
ครับ
ก็ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวความแตกต่างนั้นอย่างเดียวแต่ส่วนมากเราจะมาดูว่า ในส่วนของการ ค่าจ้างเนี่ยอย่างกระบวนการในการวิจัยบางทีเราคิดเนี่ย อย่างคนไทยเราเนี่ยเราจะคิดเดือนหนึ่งยี่สิบหกวันนะฮะเพราะว่าสี่วันเนี่ยเป็นวันหยุดนะในการตัวหารนะฮะหรือว่าตัวคูณเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแรงงานต่างด้าวนี่จะจะอยู่ในลักษณะสัญญาที่
ครับ
ที่ไม่ได้เป็นค่าจ้างรายเดือนนะฮะจะเป็นสัญญาที่จ้างจ้างจ้างทำงานหรือจ้างเหมา หรือว่าทำเป็นรายวัน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาคิดคำนวณมาคิดเป็นรายเดือนเนี่ยมันก็ไม่ได้หลักเกณฑ์ที่
อ่า
ที่แม่นยำเพราะเอาสามสิบเอาสามสิบไปคูณเนี่ยอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ
โอ้
คือ
ครับครับ
มันก็มันก็จะแตกต่างกันอยู่แล้วระหว่างคนไทยกับของต่างชาติแต่ว่าเป็นต่างชาติเนี่ยถ้าเกิดเขาใช้มาตรฐานเดียวกัน มาดูเนี่ยแล้วเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานว่าค่าจ้างใน
ครับ
ในย่านปริมณฑลเนี่ยนะโดยหลักการแล้วมันก็สามร้อยบาทขึ้นไปอะฮะ สามร้อยบาท plus plus นะฮะ
อ่า
ในคราวนี้ว่าเวลาเขาไปสำรวจเนี่ยเขาก็ไปสำรวจมามันก็มีส่วนที่แตกต่างไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะอะไรประมาณนี้หรือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้มันก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะก็ถือว่าก็มองในแง่ที่ว่ามันก็น่าจะเป็นปัญหาอยู่บ้าง นะฮะในแง่ที่ที่เขาจ้างมาแต่ว่าเหตุผลเบื้องหลังเนี่ยทำไมเขายังอาจจะไม่ได้ค่าจ้าง
ครับ
ครบถ้วน เอามาคิดเป็นค่าจ้างเป็นจากรายวันเป็นรายเดือนนี่นะฮะมันก็จะมีประเด็นในเรื่องของ
ครับ
แรงงานเหล่านี้เป็นหนี้นายจ้าง นะทั้งกระบวนการตั้งแต่ตอนเข้ามาในค่านายหน้าอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ
อ๋อ
ที่เข้ามาเนี่ยมันก็มีมากมากพอสมควร มันจะแตกกันแตกต่างกันระหว่างแรงงานสองกลุ่มนะแรงงานที่อยู่ในกลุ่มของ
ครับ
ประมงแปรรูปประมงทะเลเนี่ยนะฮะหรือแปรรูปสัตว์น้ำเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นแรงงานในส่วนที่พิสูจน์สัญชาตินะฮะจะแตกต่างกันกับแรงงานอีกกลุ่มที่เรียกแรงงาน
ครับ
เอ็ม โอ ยู นะ เอ็ม โอ ยู เนี่ยเป็นแรงงานที่ที่เข้ามาได้ตลอดเวลาแต่ว่าเข้ามาตามตามกติกาเลย
อ่า
นะฮะพวกนี้นะฮะเขาก็จะ
ครับ
อ่านายจ้างก็ส่วนมากจะเป็นนายจ้างขนาดใหญ่ นะซึ่งมีอยู่ประมาณล้านกว่าคนเนี่ยนะฮะเขาก็จะดูแลกลุ่มเหล่านี้ค่อนข้างดี ในสัดส่วนของประกันสังคมต่างๆเวลาเขาเข้าประกันสังคมกลุ่ม เอ็ม โอ ยู เนี่ยเข้าสังคมเป็นส่วนประกันสังคมเป็นส่วนใหญ่ และพวกนี้เพราะว่าเขาถูกไอ้ไอ้คล้ายๆว่า
ครับ
ตรวจสอบโดยบริษัทที่นำเข้า ฉะนั้นเขาก็จะต้องอ่า
อืม
อะไรปฏิบัติตามกฎกติกาของ ของกฎหมายให้มันถูกต้องนะแล้วเขาก็จะมีเราเรียกว่า
อ่าฮะ ครับครับ
customer audit อ่ะเขาก็จะส่งคนเข้ามาตรวจสังเกตต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นกลุ่มคนพวกนี้ในส่วนที่เป็น เอ็ม โอยู
ไม่มีปัญหา
เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีปัญหาแต่กลุ่มที่มีปัญหาก็คือกลุ่มที่รับคนเข้ามาแล้วพิสูจน์สัญชาติในแต่ละปีในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมามันก็จะมีบางคนที่มีหน้าที่ต้องใช้หนี้อยู่
อ๋อ ครับ
คือหนี้หนี้ที่ก็คือเพราะนายจ้างออกให้ทุกอย่างฮะ ถ้าจะเข้าประกันสังคมเขาก็ต้องออกให้ด้วยเมื่อเมื่อออกให้เนี่ยหลักการเนี่ยเขาก็ไปหักเงินเดือน
อืม
ใช่ไหมฮะแทนที่แทนที่จะเป็นคนช่วยช่วยเหลือแต่ไปหักออก
อืม แหม
หรือแม้ค่าในหน้าเขาก็จะ
อาจารย์ไอ้เคสเคสแบบนี้ประทานโทษนะอาจารย์มันก็พูดยากเหมือนกันเพราะว่ามันก็ก็สมยอมด้วยกันทั้งคู่ไหมครับทั้งนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่อาจารย์
ประมาณนั้น ประมาณนั้นฮะ แต่ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าก็จะมีบางส่วนที่หนี้สินหมดแล้วก็ยังยังเผลอๆยังจะหักโน่นหักนี่จิ๊บจ้อยไปบ้าง
อ่าอันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ก็ก็เป็นไปได้อยู่บ้างครับครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นพอพอตัว งานมันออกมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันมีจุดไหนที่เราควรจะปรับหรือว่าควรจะต้องยอมรับความจริงกันบ้างไหมอาจารย์ฮะ
ก็โดยโดยโดยหลักการเขาต้องพยายามนะเรื่องค่าจ้างไม่ว่าคนไทยหรือต่างด้าวก็ตามเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันมีกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยที่จริงในโรงงานเนี่ยมันไม่ควรจะมี ส่วนที่ต่างจากค่าจ้างขั้นต่ำไปมากนักนะฮะ เพราะว่าในส่วนของแรงงานต่างด้าวเนี่ย เอ่อเขาอยู่ในระบบนะพูดถึงแล้วของเราในส่วนใหญ่แล้วแรงงานต่างด้าวอยู่ในระบบ ก็คือว่าสองล้านกว่าคนเนี่ยนะตรงนั้นก็เหลือสักสองล้านสามตอนนี้นะหลังจากที่มีโควิดเนี่ยแรงงานส่วนนี้จะหายออกไปประมาณ
ใช่ ครับ
ประมาณสักห้าหกแสนคนแต่ส่วนที่อยู่เนี่ยมันในส่วนนั้นเป็นเป็นแรงงาน
อืม
แรงงานใน เอ็ม โอ ยู สล้านกว่าคนแล้วที่เหลือนี่คือแรงงานพิสูจน์สัญชาติเนี่ยอยู่ประมาณสองล้านคนกลุ่มนี้นะเป็นกลุ่มที่เซนซิทีฟนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องค่าจ้างแล้วเกี่ยวกับการเปลี่ยนงานอะไรต่างๆพวกนี้รายได้บางทีมันก็อาจจะไม่ ไม่ไม่ไม่เต็มที่อะไรเท่าไหร่นะฮะก็ต้องคอยดูว่าก็คงจะต้องพยายามนะฮะก็นายจ้างก็คงจะต้องดูเรื่อง ธรรมาภิบาลเรื่องจรรยาบรรณของตัวเองบ้างเนาะ คือใช้งานเขาได้ประโยชน์จากเขาแล้วเนี่ยในส่วนนั้นนะก็ควรจะให้เขาเต็มที่นิดนึงนะฮะเพราะบางทีไปให้การช่วยเหลือโน่นนี่นั่นเล็กน้อยแต่ปกติคนไทยเขาก็จะให้ให้ให้การช่วยเหลือในในค่าอาหารหรืออะไรบางส่วนเนี่ยแต่เป็นไปตามกฎหมายใช่ไหมฮะแต่แล้วพอมีการแข่งขันกันระหว่างสถานประกอบการแต่พวกแรงงานแปรรูปของของของที่กลุ่มแรงงานต่างด้าวเนี่ยมันไม่มีประเด็นพวกนี้อยู่นะครับ
อืม ครับ อืม
มันก็เลยทำอาจจะมีเรื่องของการหักโน่นหักนี่บ้างเล็กๆน้อยๆต่างๆพวกนี้มันก็เลยทำให้ค่าจ้างเขาได้ไปไม่เต็มที่แต่ถ้าเกิดเขาจะใจดีให้อะไรฟรีบ้างให้กินฟรีบ้างอายกลางวันบ้างให้ข้าวให้กลับอะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะ
ครับ
ซึ่งอันนั้นมันจะนอกนอกระเบียบกฎหมายเนี่ยมันก็จะเป็นการช่วยเหลือพวกแรงงานต่างด้าวพวกนี้ได้ดีขึ้นนะครับ
อ๋อครับอาจารย์อย่างถ้า
อีกอีกส่วนหนึ่งจะพ้น ครับเชิญครับ
กับอย่างอย่างแรงงานที่เป็นต่างด้าวเนี่ยนะฮะเอาละเข้าเมืองจะถูกกฎหมายก็ตามแต่ว่าเมื่อทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยโอกาสที่เขาจะได้รับค่าจ้างเพิ่มตามตามระยะเวลานี่มีไหมฮะอาจารย์
ค่อนข้างน้อยครับเพราะมันไม่มี career ฮะ มันไม่มีอาชีพที่แตะไต่ขึ้นไปฮะอย่างมากก็ขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้ามันก็มีไม่กี่คน
นั่นสิครับผมสงสัย
เพราะอาชีพเขาเนี่ยมัน้ค่อนข้างจะอยู่คงที่ฮะฮะอย่างมากก็จะขึ้นให้ไปตามค่าจ้างขั้นต่ำนะฮะโดยส่วนใหญ่นะยกเว้น
โอ อืม อืมครับ
ยกเว้นของของเอ่อตอน เอ็ม โอ ยู เนี่ยนะฮะมันมีแรงจูงใจบางอย่างที่ที่ทางบริษัทขนาดใหญ่เขาให้อาจจะมีแตกต่างจากแรงงานทั่วไปคือในหนึ่งในสามเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
จะได้ค่อนข้างดีอีกสองในสามเนี่ยก็ยังยัง ก็ขึ้นกับนายจ้างว่าจะใจดีมีธรรมาภิบาลแค่ไหน นะครับ
โอ้โห
มัน มันจะไม่มีโอกาสขึ้นใน inflation ต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมารอค่าจ้างขั้นต่ำเพราะก็ขั้นต่ำเนี่ยเขาปรับไอ้เพื่อค่าเพื่อค่าค่า
น่าเห็นใจ
ซี พี ไอ ใช่ไหมค่าไอ้พวก
ครับ
เพื่อค่าเงินที่มันลดลง inflation อะไรค่าเงินเฟ้อต่างๆพวกนี้เขาก็ปรับอยู่ในค่าจ้างขั้นต่ำมันก็ถือว่าได้รับส่วนนั้นขึ้นไปตามประกาศ มันจึงกลุ่มนี้เขาถึงต้องพึ่งค่าจ้างขั้นต่ำที่ต้องประกาศเพราะนายจ้างจะต้อง
โอ้โหอาจารย์ นั่นดีฮะ
ยึดตัวนี้นะฮะส่วนที่บวกๆเนี่ยน้อยครับ
โอ้ครับเอาอย่างนี้ถ้าถ้าค่าครองชีพมันขยับตัวสูงขึ้นไปเราไม่ไม่ได้ปรับให้เขาเลยนะเขาอยู่ได้ยังไงฮะอาจารย์
ครับ อ๋อก็ปรับครับปรับตามค่าจ้างขั้นต่ำมันอยู่ในค่าจ้างขั้นต่ำไง
มันไม่ได้ปรับทุกปีสิครับปัญหามันอยู่
อย่างค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยไม่เคยต่ำปีนึงเขาก็จะปรับให้ประมาณสักสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในนั้นนะฮะ
โอ้โห
ไม่เกินกว่านั้นนะไม่
เออมันก็น้อย
ไม่เกินค่าจ้างมันอยู่ในซ่อนอยู่ในค่าจ้างขั้นต่ำที่เขายกอย่างน้อยค่าจ้างขั้นต่ำก็ต้องให้เกิน ซี พี ไอ อยู่แล้วครับ
นั่นเดี๋ยวทีนี้ว่าอันนี้จะถือเป็นความแตกต่างไหมอาจารย์ว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเอาล่ะเราอาจจะ ถ้าเป็นแรงงานที่ที่มีทักษะใกล้ๆกันเนี่ยอาจารย์ค่าจ้างมันจะเท่ากันไหมฮะระหว่างคนไทยกับต่างชาติเนี่ยอาจารย์
อ๋อถ้าทักษะระดับล่างเดียวกันเนี่ยนะฮะคนไทยในภาคเกษตรเกือบสองล้านคนเนี่ยเงินเท่ากับเขาเลยนะฮะเจ็ดพันกว่าบาทฮะ
ครับโอ้โห
แต่มันเป็นแต่เป็นคนไทยที่รับจ้างทำการเกษตรนะฮะอาชีพคล้ายๆเขาเนี่ย
ซึ่งมีไม่เยอะ
มันจะมีไม่มาก
อ่า
จากแรงงานตั้งมหาศาลเนี่ยเราก็มีอยู่ประมาณล้านกว่าคน
อ๋อ
ที่เป็นแรงงานที่ทำวนเวียนอยู่ในภาคเกษตรเนี่ยแปรรูปบ้างอะไรบ้างช่วยเก็บของเก็บโน่นนี่นั่นบ้างอะไรต่างๆพวกนี้ก็จ้างอยู่ประมาณแค่นี้ฮะเจ็ดแปดพันบาทจนป่านนี้ฮะไม่ได้ขึ้นไปไหนเพราะว่าเขา
นั่นดีฮะ ครับ อืม ครับ ครับครับ
เราคนไทยเราจะเรียกเขาเป็นแรงงานนอกระบบ ใช่ไหมไม่ได้อยู่ในประกันสังคมเป็นเกษตรกรเพราะว่ากฎหมายคุ้มครองเรื่องพวกนี้มันไม่มีแต่นี่ก็อยู่ในโรงงานฮะมันเป็นเรื่องของ
อืมครับ
อยู่ในระบบนะฮะครับ
อ่าครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอาจารย์โอกาสที่มันจะเป็นไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะต้องพึ่งพาแรงงานที่ค่อยๆมีทักษะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆไหมฮะอาจารย์
ครับมันติดตรงนี้ฮะ คือคนไทยเราเนี่ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเลิกคิดตรงนี้สักทีนะ
ที่ตรงไหนฮะ
คือการผมก็บอกว่า ไอ้การฝึกอบรมยกระดับ skill เนี่ยเราได้ประโยชน์ด้วย แต่ว่าการฝึกอบรมเนี่ยนะก็ยังติดปัญหาอยู่นะไม่ยอมแก้มีข้อกำหนดอยู่ข้อหนึ่งง่ายมากเลยว่าอย่าคิดว่าเงินที่ฝึกอบรมเนี่ยเป็นเงินไทย
ใช่ อืม
เขาทำนะเขามี
ครับ
contribution ให้กับประเทศไทยมายาวนานแล้วปีก็ถ้าเป็นแปรรูปอาหารนี่ก็สองแสนกว่าล้านเนี่ยนะ import ที่เราได้มาจาก
นั่นน่ะสิ
มูลค่าที่พวกนี้ช่วยก็คือว่าฝึกอบรมเขาไปเถอะ นะให้เขามี skill เพิ่มขึ้นหนึ่ง skill นั้นจะช่วยเพิ่ม
นั่นสิฮะ
productivity ให้กับเขาเองนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ในโรงงานเองใช่ไหมส่วนหนึ่งก็คือเขาตอนที่เขาจะออกจากเราไปเขาก็มีอะไรติดตัวกลับไปเขาก็จะได้มีอนาคตนะเอาไปช่วยพัฒนาประเทศชาติเขาก็ว่าไปแต่บ้านเรานี้ก็บอกว่าเป็นภาษีประชาชนไม่สามารถมาฝึกอบรมได้บางทีมันก็ต้องแอบแอบซ่อนๆลองเงินจากต่างชาติมาถึงจะฝึกอบรมได้เงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องประหลาดมากอ่ะ
ครับ อืม
เนาะ
นั่นเนี่ยอาจารย์ผมก็สงสัยอยู่เอ๊ะถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บแนวโน้มสมมติเราเปิดได้จริงๆเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยอาจารย์ครับแนวโน้มข้างหน้าแน่นอนว่าเราอาจจะได้แรงงานที่มีทักษะเรื่องเอ่อคอมพิวเตอร์เก่งๆมาจากเวียดนามบ้างจากเอ่ออะไรฟิลิปปินส์บ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะมัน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 จะเรียกเรียกเป็นการผสมผสานกันมากขึ้นไหมอาจารย์ฮะ
ใช่ใช่คือเขาคงไม่อยากจะอยู่เขาคือต่อไปเนี่ยไอ้เรื่องของอ่าโมดการปรับเปลี่ยนอาชีพเนี่ยนะฮะแล้วทักษะเขาเพิ่มขึ้นเนี่ย
ครับ
คนที่ดูคนเป็นล้านๆคนเนี่ยถูกฟรีซอยู่ในระบบเราเนี่ยนะที่
โอ้โห
ขยับไม่ค่อยได้
อ่า
ถ้าเกิดเขามีโอกาสเขามีคนที่
ครับ
talent หลุดเข้ามาเนี่ยโอ้เป็นนัก programming ที่เก่งมากอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมผมก็เชื่อว่าบางโรงงานเนี่ยหัวหน้างานบางคนเนี่ยเก่งมาก
อ่าฮะ
นะครับเพราะมันคนฉลาดแล้วเขาก็ถึงก็อาจจะการศึกษาไม่ดีแต่ว่าเนื่องจากไอ้เขามีทักษะมีอะไรเนี่ยนะเขาเกินกว่าระดับที่
อืม ใช่
ที่ที่ทำงานอยู่ตั้งเยอะอะไรต่างๆพวกนี้นะแต่เราไม่มี career path ให้เขาไม่มีอาชีพและไม่ยอมให้เขาเปลี่ยนงานใช่ไหมฮะมันก็เลยใช้ประโยชน์จากเขาได้น้อย
ครับ อ่า
นะฮะ
แล้วแล้วแล้วเรากลัวอะไรฮะอาจารย์ฮะ
ก็อันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ควรจะทำฮะเรื่องควรจะทำคือต้องปล่อยต้องปลดล็อกตัวเรื่องของ
กลัวอะไร
ฝึกอบรมเนี่ยฮะ
ครับแล้วเรากลัวแล้ว แล้วเรากลัวอะไรอยู่ฮะอาจารย์ตอนนี้ฮะ
ตรงมันก็มีข้อเดียวฮะข้ออ้างข้อเดียวฮะคือเรื่องของว่าเนี่ยเป็นเงินภาษีประชาชนเดี๋ยวประชาชนทั่วประเทศไทยจะบ่นเอา
อ๋อ ครับครับอ่าเราอนาคตข้างหน้าคงได้เห็นแน่นอนทีนี้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องความต่างในเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารทะเลเนี่ยอาจารย์ระหว่างชายกับหญิงเนี่ยค่าจ้างที่มันไม่เท่ากันเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับอาจารย์ครับ
อันนี้เนี่ยมันก็คือผมเรียกว่าค่าเฉลี่ยนะ ค่าเฉลี่ยที่ส่วนหนึ่งเหมือนที่คุยฟังแรกอะค่ามันมาจากค่าเฉลี่ยที่คนผู้ชายเนี่ยจะมีตำแหน่งงานเป็นหัวหน้างานเป็นอะไรอยู่บ้าง
ค่าเฉลี่ยอืม
คนอยู่ในนั้นเมื่อเราคิดค่าเฉลี่ยเนี่ยเข้ามาเป็นตัวหารอย่างเงี้ยมันก็จะมีของของผู้ชายก็จะมากกว่าผู้หญิงเพราะผู้หญิงก็จะทำงานพื้นฐานอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ไม่ได้เป็นหัวหน้างานสมมติว่าหัวหน้าจะเป็นผู้ชาย
อ๋อ อ๋อ ครับ อ่าอ่า
นะฮะแล้วงานนี้มันไม่ใช่งานเฉพาะแค่ยืนอยู่ใน
อ่า
ในใน line process อย่างเดียวมันมีตำแหน่งงานที่อยู่ในอาชีพที่เขาต้องจัดการพวกนี้มากเลยก็คืออย่างในห้องเย็น
ครับ อืม
ในระบบการเย็นต่างๆพวกนี้นะพวกนี้จะเงินเดือนค่อนข้างสูงกว่าเพราะเขาทำงานที่ค่อนข้างยากลำบากและนายจ้างต้องเอาใจเขา
อืม ครับ
เพราะว่าคนไทยเราก็ไม่ทำอยู่ดีใช่ไหมฮะมันพวกนี้ผู้ชายทางนั้นจะเป็นคนที่ทำเราก็จะได้ค่าเฉลี่ยที่สูงกว่าแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยมันเป็น
อืม ครับ
พฤติกรรมที่เราก็อยากจะเหมือนกับอันเนี้ยก็อยากจะให้นายจ้าง concern ผลงานวิจัยนี้ก็ทำให้นายจ้างมัน เขาห่วงใยแรงงานต่างด้าวนิดนะก็อย่าไป อย่าไปใจดำมากเกินไปนะฮะคือให้มองว่า เขาก็เป็นคนไทยเหมือนกันเขาก็เหมือนคนเรานี่แหละ
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่าไปใช้เขามากเกินไป
อืม
นะครับก็มีอะไรที่จะ
ครับแต่จริงๆแล้ว
เอื้อให้เขาก็ควรจะให้ครับ
ถ้าถ้าเป็นกฎหมายเนี่ยอาจารย์ก็กฎหมายนี่เขาไม่ได้ห้ามใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าคุณจะจ้างแรงงานต่างด้าวที่มากกว่าค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยอาจารย์ครับ
โอ้ย ไม่มีตามสบายเลยครับ
มีนะ
จะให้เป็นไม่มีไม่มี ceiling ครับ
อ๋อวันนี้ก็ดีนะอืม
ไม่มี ceiling งั้นเราจะจ้างคนที่มีทักษะได้ไงใช่ไหมบางคนเข้ามาเขาจ้างเดือนเป็นแสนอะใช่ไหมโดยเฉพาะที่เป็นไอทีต่างๆที่เราจ้างอยู่ในระดับบนเนี่ย
นั่นน่ะสิ ครับ อืมใช่ใช่
สูงจะตายเราต้องไปเบ็ด ไปบิดสู้กับประเทศ ประเทศอื่นเขานะคนนี้เก่งๆคนนั้นเข้ามานะฮะ
อืม
ก็ก็อันนี้ผมก็มองในแง่ที่ว่าครับครับครับเชิญฮะ
ครับเอาละเพราะฉะนั้น ครับครับเชิญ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 อาจารย์ต่อครับเชิญฮะ
ครับก็ก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าในส่วนของ ในเรื่องเรื่องค่าจ้างนี่ก็เพียงแต่ว่าก็ก็มองเพราะว่านี่มันเป็น behind the closed door เนาะหลังหลังโรงงานหลังประตูเนี่ยเจ้าหน้าที่ของราชการคงเข้าไปดูค่อนข้างยากนะฮะแล้วผลที่การศึกษาในในฉบับที่เราอ่านกันเนี่ยมันเป็นฉบับของไทย
ครับ
เอ็น จี โอ เขาก็พยายามที่จะไป ไปขุดเอาข้อมูลอันนี้มาแต่ก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันก็ไม่ได้เป็น representative นะ เพราะว่าการที่จะหาค่าจ้างเฉลี่ยของคนไทยเราต้องหาค่าจ้างเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ยที่จะเอามาเป็นค่าจ้างเฉลี่ยแต่อันนี้มันเป็นค่าจ้างคนกลุ่มน้อย
ครับ อืม
มันก็ reflect ภาพในกระจกให้เราเห็นได้นิดนึงก็ต้องก็ต้องคิดว่ายังพอเป็นปัญหาก็คงต้องแก้กันไปนะต้องกวดขันนะฮะ
ครับ อืม
มีเจ้าหน้าที่ของรัฐดูแลพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพื่อเขาไม่ได้เสียประโยชน์ครับ
ครับ อ่าครับเอาละก็เดี๋ยวติดตามกันทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงนายจ้างที่มีลูกจ้างเป็นต่างด้าวหรือว่าอยู่ในอุตสาหกรรมประมงบ้างไหมฮะอาจารย์ฮะ
คือตอนนี้ห่วงเรื่องเรื่องที่โควิดนะฮะปัญหาโควิดในช่วงนี้แรงงานต่างด้าวเขาค่อนข้างร่างยากลำบาก
อ๋อครับ
เพราะมันมีเกี่ยวกับกติกาในการปิดโรงงานอ่ะ คราวนี้การชดเชยในถ้าเขาอยู่ในเรดโซนต่างๆไปนี้อาจจะได้ชดเชยอะไรบางอย่างบ้างแต่ในในส่วนของคนไทยแต่พอต่างด้าวเนี่ยเขาเข้าถึงไอ้พวกไอ้กระบวนการในการชดเชยพวกนี้ไม่ได้แม้แต่คนที่อยู่ในประกันสังคม
อืม
นะฮะการชดเชยต่างๆพวกนี้ก็ดูจะเข้าไม่ถึงเพราะเขามีข้อยกเว้นเลยอย่าฉีดวัคซีนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ
นะเป็นเด็กรับใช้ของบางบ้านเนี่ยนะถามว่าได้ฉีดวัคซีนไหมไม่ได้สักคนหนึ่งเลยครับ เพราะว่ามันลงทะเบียนไม่ถึงนะฮะพวกเขาแล้วเขาก็มอง
ฮะ อืม
จะถามโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็บอกว่าจะต้องเป็นคนที่ ที่ คนไทยรับรถจดทะเบียนเฉพาะคนไทยเท่านั้น
ครับ
ซึ่งอันนี้ฮะมันต้องเป็นกรณีพิเศษจริงในการที่ช่วยเหลือพวกเขานะ
ครับ
ในการที่พวกเขาเป็นด่านหน้าแล้วเขาในกลุ่มที่เป็นจังหวัดที่เป็น
อืม
red zone เนี่ยฮะเขาถึงได้รับการฉีดไปด้วยเพราะว่าเขาถือว่าพวกนี้เป็นคนหนุ่มมากนะในสมุทรสาครต่างๆพวกนี้ในย่านสมุทรปราการพวกนี้คงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ว่าเรามองคนที่ทำงานกระจายอยู่โดยทั่วไปเนี่ยนะครับเพราะพวกนี้เนี่ย
ครับ
เขาทำงานในบ้านโดยเฉพาะแม่บ้านคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคนไทยอันนี้น่าจะเป็นด่านหน้าสำหรับแม่บ้านที่มาดูแลเนี่ยมันมีโอกาสที่จะติดผู้สูงอายุมากเพราะ caregiver ทั้งหลายเนี่ยก็คือ
ครับ
คือคนที่ ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยก็คือต่างด้าวกับเป็นส่วนใหญ่เพราะทางบ้านเราก็ไม่ค่อยมีใครอยู่ดูแลแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็ควรจะได้รับการพิจารณาให้ได้รับการฉีดวัคซีน เหมือนกันนะฮะเหมือนคล้ายๆกับคนไทยเนี่ยเพื่อให้คนไทยปลอดภัยเนาะถ้ามองอีกทางด้านหนึ่งอ่ะเขาปลอดภัยคนไทยก็ปลอดภัยเหมือนกับหมอด่านหน้านี่นะฮะ
จริงๆครับ
แต่ผู้สูงอายุเนี่ยเขาก็คือด่านหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุครับ
ฮะ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับอาจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงศ์นะครับผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ยังไงก็ก็ก็ควรจะตอบแทนกันอย่างเหมาะสมนะครับอาจารย์อ่าอันนี้เป็นแล้วแต่สิทธิของนายจ้างด้วยแล้วก็ลูกจ้างก็ต้องพอใจด้วยนะครับอันนี้เอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าท่านผู้ฟังครับช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับวันนี้เรื่องของแนวโน้ม เอส เอ็ม อี ไทยใน สี่เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับแนวทางการช่วยเหลือจะออกมาเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอด จี เอส บี Plus นะครับโดยมีวงเงินสินเชื่อ สูงสุดเป็นจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส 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 สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ